มันจะไปถึงประโยชน์สุขของเพื่อนมนุษย์สังคมในระยะยาวเพราะนั้นมันก็ไปลงที่อันนั้นเหมือนกันคือเพื่อประโยชน์สุขของเพื่อนมนุษย์ศรัทธาก็เกิดขึ้นเราก็ให้ในศรัทธาก็เกิด ความสุขจากศรัทธานั้นหรือมั่นใจในความดีในความเจริญงอกงาม ผลดีที่เกิดกับชีวิตของเราจากการกระทำสิ่งเหล่านี้เราก็พร้อมที่จะให้นะ ในนี้ก็คือการพูดถึงความสุขอีกประเภทหนึ่งหรืออีกระดับหนึ่ง คือความสุขที่เกิดจากการพัฒนามนุษย์ให้มีคุณธรรมขึ้นในใจทำให้เขามีช่องทางความสุขเพิ่มขึ้นคือการให้กลายเป็นความสุขนะฮะ อันนี้ก็พอมนุษย์ให้วัตถุมีความสุขแล้วทีนี้ยิ่งความสุขของเขาไม่ขึ้นต่อวัตถุ เขารักษาความสามารถที่จะมีความสุขไว้ได้ อย่างที่ว่ามีก็ดีไม่มีก็ได้มีก็ได้ไม่มีก็ดีอะไรเงี้ยนะความสุขขึ้นต่อวัตถุน้อยแต่ตัวเองมีความสามารถหาวัตถุมาเสพมาก ก็พร้อมที่จะให้อยู่แล้วนะเพราะว่าวัตถุที่ได้มาจากความสามารถในการแสวงหาเนี่ยมันเกินจำเป็น ไม่เหมือนคนที่หมดอิสรภาพในการที่จะมีความสุขขึ้นต่อวัตถุพวกนั้นได้มาเท่าไหร่มันก็สุขเท่าเดิมเพราะนั้นเขาก็ไม่สามารถเอาวัตถุมาเผื่อแผ่คนอื่น ทีนี้พอเขามีความสามารถที่จะมีความสุข วัตถุที่ได้มาจากความสามารถในการแสวงหานั้นมันเกินจำเป็นเกินกว่าที่จะทำให้ตัวเป็นสุขเขาก็พร้อมที่จะให้กับคนอื่น แล้วแถมเขาพัฒนาจิตใจให้มีความสุขจากการให้ด้วย สองอันนี้มาบรรจบกันก็ทำให้เขา พร้อมที่จะให้ได้เต็มที่นะ นั้นคนที่อยู่ในระดับนี้อย่างพระโสดาบันเนี่ย จะมีความสุขจากการให้อย่างเต็มที่เลย ดังนั้นท่านไม่มีความยึดติดในวัตถุ สิ่งของ มีความพร้อมที่จะให้เต็มที่ นั้นถึงกับมีวินัยห้ามพระเลยนะ ห้ามพระไม่ให้ไปขอ จากตระกูลที่คณะสงฆ์ท่านเรียกว่าสมมติแต่งตั้งให้เป็นโสดาบัน คือคุณธรรมในใจนี่มองไม่เห็น แต่ว่าในตระกูลใดที่เป็นคนที่ มีความยินดีในการบริจาคชอบให้อยู่เสมอนี่ท่านระวังว่าเดี๋ยวจะไปรบกวนให้เขา ต้องยากจนลง ท่านก็ประชุมกันตั้งตระกูลนี้ครอบครัวนี้เป็นโสดาบัน นะมีวินัยอนุญาตไว้พอตั้งปั๊บนี่ห้ามพระไปขอเลยนะถ้าพระองค์ไหนไปขอนี่องค์นั้นมีความผิดนะ แต่พระเนี่ยห้ามขออยู่แล้วนี่ต้องรู้วินัยของพระแทรกธรรมนิดหนึ่ง พระนี่ขอไม่ได้นะเลย ที่ไปบิณฑบาตนี่ขอโดยอาการเท่านั้นถ้าไปออกปากขอผิด คือที่จริงขอโดยไม่ได้ขอนะหมายความว่าถือบาตรไปญาติโยมมีศรัทธาจะถวายก็มาถวาย แต่ถ้าไปออกปากขอเมื่อไหร่ผิดวินัยเป็นมิจฉาชีพเลยนั่นเลยว่า พระท่านเรียกวินัยท่านเรียกว่าเป็นมิจฉาชีพ มีวินัยข้อหนึ่งบัญญัติไว้ว่าภิกษุ ออกปากขออาหารมาเพื่อตนเองฉันเป็นอาบัติปาจิตตี เว้นแต่ อาพาธ ยกเว้นอาพาธเจ็บป่วย ฉะนั้นพระนี่ขออะไรออกปากไม่ได้ทั้งนั้นแหละ โดยวินัยฉะนั้นญาติโยมต้องรู้ญาติโยมสมัยก่อนนี่รู้วินัยก็เลยทำให้รักษาพระศาสนาไว้ได้ เวลานี้ไม่ค่อยรู้วินัยทีนี้ก็เลยมีพระไปเที่ยวเรี่ยไรไปเที่ยวขอ ก็ทำให้เสียไปหมดเลย พระเนี่ยท่านห้ามมากมีหลักอันหนึ่งท่านบอกว่า พระเนี่ยให้มีชีวิตเหมือนอย่างแมลงผึ้ง แมลงผึ้งนี่ ไปเอาเกสรน้ำหวานน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ไม่ทำให้ดอกไม้ชอกช้ำ ทั้งกลิ่นและสีฉันใดนะ ว่าภิกษุที่ประพฤติชอบ เที่ยวไปในหมู่ชาวบ้านก็ประพฤติตนฉันนั้นหมายความว่าไงนะ ชาวบ้านเขามีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร มีจิตใจคุณธรรมศรัทธาอย่างไรพระนี่ไปสัมผัสแล้วต้องไม่ให้เสีย ทั้งกลิ่นและสีใช่สีก็ความเป็นอยู่นะสถานะ เรื่องของเงินทองของเขาต้องไม่รบกวนไม่ให้เขาเสียหาย แล้วก็ กลิ่นก็หมายถึงว่าคุณธรรมความดีศรัทธาของเขาก็ต้องไม่รบกวนไม่ทำให้เสีย แต่ว่าแมลงผึ้งนี่ไปตอมดอกไม้ แทนที่จะทำให้เกิดผลเสียทำให้เกิดผลดีด้วยใช่ไหมนะ ทำให้ดอกไม้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นแพร่พันธุ์ขยายไป ภิกษุที่ปฏิบัติชอบนอกจากไม่ทำให้ตระกูลชาวบ้านชอกช้ำแล้วยังทำให้เขาเจริญงอกงามยิ่งขึ้นด้วยนะ อันนี้เป็นหลักพระพุทธเจ้าระวังมาก เนี่ยพระเนี่ยท่านไม่ให้ไปรบกวนชาวบ้านเป็นอันขาด มีวินัย ไว้เยอะแยะเลยห้ามพระขอ ถ้าออกปากขอชาวบ้านปั๊บเป็นมิจฉาชีพนะท่านใช้คำแรงมากเหมือนกันนะ เอาแล้วไปอ่านว่าเดี๋ยวกลับมา <laughs> แต่ทีนี้ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องที่ว่าทางที่จะหาความสุขนี้ เพิ่มขึ้นมาแล้วจากการพัฒนาคุณธรรมมีศรัทธามีเมตตาก็ทำให้เรามีความสุขจากการให้ ซึ่งเป็นความสุขที่ดีกับชีวิตของเราด้วยแล้วก็ดีต่อสังคมกลมกลืนไปด้วยกันนี้แค่นี้ก็เห็นชัดแล้วใช่ไหม อ้าวต่อไปพัฒนาชีวิตให้มีความสุขมากขึ้นนะ วิธีต่อไปความสุขประเภทต่อไปทำยังไง คนเรานี้มีอย่างอันหนึ่งคือว่า เราดำเนินชีวิตไปเนี่ยเราไม่รู้ตัวว่าเราอยู่ในโลกของมนุษย์เนี่ย โลกของมนุษย์เนี่ยมนุษย์เราสร้างขึ้นนะ โลกมนุษย์มนุษย์สร้างขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาประดิษฐ์ขึ้นมาไปโลกมนุษย์เนี่ยก็แยกขึ้นมาเป็นอีกโลกหนึ่งต่างหากจากโลกของธรรมชาติ โลกที่แท้มันมีอยู่แล้วคือโลกของธรรมชาตินะ แต่เดิมเลยมนุษย์เราเกิดมาก็เกิดมาในโลกของธรรมชาติ แต่ว่ามนุษย์นั้นมีอารยธรรมสร้างสรรค์ความเจริญขึ้นมามีเทคโนโลยีต่อมาจนกระทั่งว่าเกิดเป็นโลกของมนุษย์ โลกของมนุษย์ที่ต่างหากจากโลกของธรรมชาติ มนุษย์ปัจจุบันบางคนนี่ วันวันหนึ่งอยู่ในโลกของมนุษย์แทบจะไม่ได้แตะธรรมชาติเลยนะ เป็นโลกของมนุษย์ที่ต่างหากจากโลกธรรมชาติเลย แล้วคนบางคนนี่ก็เลยมีชีวิตที่เรียกได้ว่าแปลกแยกจากธรรมชาตินะ แปลกแยกจากธรรมชาติทั้งชีวิตความเป็นอยู่พฤติกรรมและทางจิตใจทั้งปัญญาด้วยความรู้ก็รู้ไม่ถึงธรรมชาติ รู้อยู่แค่โลกมนุษย์เนี่ยรู้แค่เรื่องของสิ่งที่มนุษย์ปรุงแต่งเทคโนโลยีวันวันหนึ่งบางคนนี่ ออกจากบ้านไปทำงานกลับจากทำงานมาบ้านไม่เคยเห็น ไม่เห็นฟ้า ไม่เคยเห็นดาวไม่เคยตั้งใจดูดาวไม่เคยดูพระอาทิตย์พระจันทร์เลยเป็นไปได้ไหมมีไหม มีใช่ไหม อยู่แต่ในโลกของมนุษย์อย่างเดียวเลย โลกมนุษย์เลยบังโลกธรรมชาติเลยนะบางคนเนี่ยลองไม่เห็น ทีนี้ไปไปมามามันหลงสิมันหลงในโลกมนุษย์เนี่ย หลงในโลกมนุษย์ไอ้สิ่งที่มนุษย์สร้างนี่ท่านเรียกว่าสมมตินะเลยว่า สิ่งที่มนุษย์สร้างทั้งหลายนี่เรียกสมมติหมดเลย สมมติก็คือสิ่งที่มนุษย์ตกลงกันเอานะ สมมติไม่ใช่ของหลอกของเหลวไหลนะต้องเข้าใจก่อน สมมติ แปลว่า สิ่งที่มนุษย์ ตกลงกันว่าอย่างนั้นนะ ตกลงว่ากันว่าอย่างนั้นนะแปลมาจากคำว่าสังบวกมติ มติแปลว่าการยอมรับหรือข้อตกลงแล้วก็สังร่วมกัน สมมตินะมนุษย์ตกลงกันว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นนะ เราจะเรียกอันนี้ว่า นายกคนนี้คุณขอนะหรืออันเรียกอันนั้นเป็นอันนี้นะแม้แต่ขอภัยพระพุทธรูปนี่ เราก็สมมติใช่ไหมนะสมมติเรามนุษย์ สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็วางข้อตกลงกันอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ย เราก็ถือกันไปตามสมมติอย่างเนี้ยนะโลกมนุษย์ก็เป็นโลกของสมมติ ซึ่งซ้อนขึ้นมาบนโลกของธรรมชาติทีนี้แม้แต่กฎเกณฑ์ในหมู่มนุษย์ก็กลายเป็นกฎสมมติด้วย ตอนนี้อาตมาก็จะยกตัวอย่างอันเก่าที่พูดบ่อยๆเพราะมันเข้าใจง่ายมาให้ดู นะ ว่ามนุษย์เนี่ยเราแม้แต่สร้างกฎสมมติขึ้นมาเป็นกฎของมนุษย์ นะ ซ้อนอยู่บนกฎธรรมชาติ แล้วถ้าไม่ระวังเนี่ยเราจะหลงสมมติแล้วก็ติดอยู่แค่กฎสมมติไม่ถึงธรรมชาติถ้าชีวิตไม่ถึงธรรมชาติ เมื่อไหร่เป็นปัญหาทันทีเป็นปัญหาในเรื่องความสุขความทุกข์ด้วย ก็จะยกตัวอย่าง เก่าๆที่เคยพูดมาแล้วก็คือว่า เราตั้งกฎเกณฑ์ของมนุษย์เช่นว่าเราจ้างคนมาทำงานแล้วเราก็ให้เงินเดือนใช่ไหม การทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเหตุและเงินเดือนนั้นเป็นผล อันนี้เป็นกฎของมนุษย์ตั้งขึ้นมาแล้วเช่นว่าจ้างคนมาทำสวน บอกว่าคุณมาทำสวน1 เดือนแล้วฉันให้เงินเดือน 5,000 บาทใช่ไหม การทำสวนเป็นเหตุ เงินเดือน 5,000 บาทเป็นผล เป็นจริงใช่ไหม จริงนะ เพราะว่าเงิน 5,000 บาทจะได้ก็เป็นผลจากการทำสวน1 เดือน นี่เป็นเหตุเป็นผลจริงนะ เราก็ ใช้กฎในหมู่มนุษย์อันนี้เยอะเลยกฎมนุษย์ขึ้นมา สร้างขึ้นมาในกฎนี้ไม่มีในธรรมชาตินะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นไม่มีในธรรมชาติแล้วถามว่ามันเป็นจริงแท้แน่หรือเปล่าเมื่อกี้บอกว่าจริงเนี่ยดูมันเป็นเหตุเป็นผล แต่ว่าจริงแท้ไหม ถามว่าการทำสวนเป็นเหตุการได้เงิน 5,000 บาทเป็นผลจริงแน่หรือเนี่ยเมื่อกี้ว่าจริงตอนนี้ว่าถามย้ำอีกว่าจริงแน่หรือ แน่ป่ะ แน่ แต่ว่าแน่โดยสมมติไงแน่โดยสมมติ คือแน่โดยสมมติสมมติแปลว่าการตกลงร่วมกันหรือยอมรับร่วมกันใช่ไหม หมายความว่ามันจริงโดยการตกลงร่วมกัน ยอมรับร่วมกันด้วยนะ ถ้าไม่ยอมรับจริงไหม ไม่จริงเพราะฉะนั้น ไอ้ที่มันจริงนะจริงเพราะยอมรับร่วมกันถ้าไม่ยอมรับเมื่อไร หมดความหมายเลยกฎไม่เป็นกฎใช่ไหม ทำสวน1 เดือน ไอ้ฝ่ายให้เงินไม่ยอมรับซะแล้วเงินเดือน 5,000 บาทไม่มาใช่ไหม เนี่ยหรือว่า ไอ้เจ้านี่ ไม่ได้ทำอะไรเลย เกิดเสน่หาชอบใจขึ้นมาให้เงิน 5,000 บาทไม่ต้องทำสวนผลได้โดยไม่ต้องมีเหตุนะ เหตุทำไปแล้วไม่เกิดผลนะได้ผลโดยไม่ต้องทำเหตุก็มีใช่ไหม เพราะว่ามันขึ้นต่อการยอมรับร่วมกันต่างหากเพราะนั้นการยอมรับร่วมกันนี้แล้วท่านเรียกว่าสมมติ นั้นกฎของมนุษย์นี่ขึ้นต่อสมมติ นั้นจึงเป็นจริงโดยสมมติท่านเรียกเป็นสัจจานะเป็นความจริงท่านไม่ได้ปฏิเสธ แต่เป็นจริงโดยสมมติเรียกว่าสมมติสัจจะ นั้นเราจะต้องรู้เท่าทัน อันนี้การรู้เท่าทันสมมตินี้ก็เพื่อเราจะต้องเข้าถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ การที่เราวางกฎ ของมนุษย์ขึ้นมาเป็นสมมติ ว่าทำสวน1 เดือนได้เงิน 5,000 บาทที่แท้มันมีกฎธรรมชาติซ่อนอยู่ อันนั้นเป็นตัวจริงที่ต้องการด้วย ถ้ามนุษย์ลืมอันนี้แล้วก็พลาดทันทีเลยอะไรต่ออะไรแปรปรวนวิปริตหมดเลย อ้าวลองมาดูกันสิว่า ภายใต้กฎของมนุษย์ที่สมมติกัน คือยอมรับตกลงร่วมกันว่า ทำสวน1 เดือนได้เงินเดือน 5,000 บาทนั้นมันมีกฎธรรมชาติที่เป็นเหตุเป็นผลอะไรอยู่ และถ้าเป็นกฎธรรมชาติจะเป็นกฎที่แท้จริงเป็นเหตุเป็นผลที่แท้จริงด้วย การทำสวนเป็นเหตุ อะไรเป็นผลแน่ โดยธรรมชาติ ต้นไม้งอกงามใช่ไหมเนี่ย การทำสวนเป็นเหตุ ความเจริญงอกงามของต้นไม้เป็นผลถูกไหม ถูกอันนี้เป็นเหตุเป็นผลโดยธรรมชาติใช่ไหม ปฏิเสธได้ไหม อันนี้แน่นอนถ้าคุณต้องการผลคุณต้องทำเหตุใช่ไหมและเหตุทำให้เกิดผลอันนี้เหตุผลในธรรมชาตินี้เป็นกฎธรรมชาติและจริงเถียงไม่ได้ไม่ต้องขึ้นต่อสมมติ คือไม่ต้องขึ้นต่อการยอมรับร่วมกันของคนใช่ไหมอ้าวนี่ต่างกันแล้วใช่ไหม เป็นอันว่ามันมีกฎธรรมชาติซ้อนอยู่ซึ่งเป็นความจริงแท้แน่นอนโดยธรรมชาติว่าการทำสวนเป็นเหตุความเจริญงอกงามของต้นไม้เป็นผลนะ คุณทำเหตุอ้าวตั้งใจรดต้นไม้ทำสวนให้ดีต้นไม้ก็เจริญงอกงาม ทีนี้คุณต้องการให้ต้นไม้เจริญงอกงามคุณต้องไปทำสวน ทำให้ดีนี่เป็นเหตุเป็นผลที่แท้โดยธรรมชาติ แล้วที่เราตั้งกฎสมมติขึ้นมาให้ เงินเดือน 5,000 บาทในเมื่อมาทำสวนเนี่ยที่จริงเราต้องการอะไรถาม ที่ตั้งกฎมนุษย์ขึ้นมาว่าให้ทำสวน1 เดือนได้เงิน 5,000 บาทเนี่ยที่จริงต้องการอะไร ความต้องการที่แท้ ต้องการผลตามกฎธรรมชาติใช่ไหมนะคือต้องการความเจริญงอกงามของต้นไม้เพื่อจะให้มีผลตามกฎธรรมชาติเราจึงตั้งกฎมนุษย์ซ้อนขึ้นมา เพื่อให้วางระบบสังคมให้มันสอดคล้อง ไอ้ผลที่ต้องการแท้ๆคือผลตามกฎธรรมชาติ นี่แหละคือการที่ว่าจะรู้ทัน ความจริงของธรรมชาติรู้ทันสมมติหรือไม่ อยู่ในโลกมนุษย์ต้องรู้เท่าทันสมมติว่าที่แท้จริงสมมติขึ้นมาเนี่ยเราต้องการความจริงที่แท้ซ่อนอยู่อีกทีหนึ่ง ถ้าเรายังไม่ลืมผลที่ต้องการตามธรรมชาติเรายังไม่พลาด แต่ถ้าเราเกิดมาติดหลงสมมติอยู่แค่ กฎมนุษย์ที่ว่า ทำสวน1 เดือนได้เงินเดือน 5,000 บาทและเราไม่ได้คำนึงถึงกฎธรรมชาติไม่คำนึงถึงการเจริญงอกงามของต้นไม้เลยอะไรจะเกิดขึ้น วิปริตแล้วใช่ไหม เริ่มแปรปรวนเลยสังคมมนุษย์เริ่มวุ่นวายยุ่งยากเลย เพราะว่าคนจะมามองแค่ว่า ทำสวน1 เดือนได้เงินเดือน 5,000 บาทสิ่งที่ต้องการคือเงินเดือน 5,000 บาทใช่ไหม แล้วไม่มองเลยความเจริญงอกงามของต้นไม้ ตอนนี้ มนุษย์เองก็จะขัดแย้งกัน แล้วก็ทำให้สังคมวิปริตเพราะผลที่ต้องการที่ว่า ความเจริญงอกงามของต้นไม้ก็ไม่เกิดขึ้น และนอกจากนั้นอะไรเกิดขึ้นอีกในใจคน คนที่ทำสวนโดยหลงสมมติคือหลงอยู่ในกฎที่มนุษย์ตั้งขึ้นเพียงว่าทำสวน1 เดือนเพื่อเงิน 5,000 บาทเนี่ยเขาหลงสมมติแล้วเขาไม่จิตเขาไม่ถึงธรรมชาติ เขาไม่รู้เท่าทันสมมติจิตเขาไม่ถึงความจริงที่แท้ว่า เราต้อง สิ่งที่ต้องการที่แท้คือความเจริญงอกงามของต้นไม้เขาไม่นึกถึงอันนี้นะเขาลืมแล้ว เขาละเลยหลงลืมความจริงของธรรมชาติเขามาหลงติดอยู่แค่สมมติ ชีวิตของคนที่หลงสมมติจะเป็นอย่างไรเขาต้องการเงินเดือน 5,000 บาทเท่านั้น นั้นการทำสวน จะเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการทำ เพราะว่าการทำสวนนี่ ที่จริงเขาต้องการเงิน 5,000 บาท การทำสวนมาทำให้เขาต้องรอแม้กว่าจะได้เงิน 5,000 บาทต้องรอตั้งเดือนแล้วต้องจำใจทำตอนนี้ ผลที่เกิดขึ้นในจิตใจคืออะไร คือ ความจำใจความฝืนใจความไม่เต็มใจจะทำงานการทำงานนั้นเป็นเพียงเงื่อนไขเพื่อให้ได้ผลที่ต้องการตามสมมติของมนุษย์ เพราะฉะนั้นเขาจะทำด้วยความรู้สึกที่ว่า ไม่เต็มใจไม่ตั้งใจนะจิตใจก็เป็นทุกข์ เมื่อไม่ตั้งใจทำก็ทำไม่ค่อยได้ผลดี นะหาทางหลีกเลี่ยงถ้าเขาเกิด ได้เงิน 5,000 บาทโดยไม่ต้องทำสวนเขาเอาทันทีใช่ไหมเขาเลี่ยงทันทีเขาจะเลี่ยงงานฉะนั้นคนที่ มีจิตใจหลงสมมติอย่างรุนแรงกลั้นไม่ไหวอดไม่ไหวก็จะทุจริตเลยใช่ไหมรอไม่ไหวแล้วทำงานทำสวน1 เดือนนี่แหมมันทรมานเต็มทีนะถ้าหากก็ได้ช่องก็รีบไปเอาเงิน 5,000 บาทดีไม่ดีได้10,000 บาทไปซ้ำดีกว่านะฮะ อันนั้นก็เลยไม่ได้ความนะจิตใจเป็นทุกข์ด้วยงานก็ไม่ได้ผล ทีนี้ถ้าหากว่าเขาไม่หลงสมมติเขาก็ต้องการผลตามเหตุของธรรมชาติ เขาก็คือต้องการความเจริญงอกงามของต้นไม้นะ ถ้าหากว่าคนทำสวน มีใจรักความเจริญงอกงามของต้นไม้ ทำสวนด้วยใจรัก ต้องการความเจริญงอกงามของต้นไม้คือต้องการผลตามกฎธรรมชาติอันนี้จะสอดคล้องกลมกลืนเชื่อไหม พอสอดคล้องกลมกลืนแล้วงานก็ได้ผลใช่ไหมเพราะตั้งใจทำคนก็สบายใจทำด้วยความยินดี เพราะว่าเขาอยากให้ต้นไม้เจริญงอกงามมันบังคับในตัวต้องไปตั้งใจ ดูแลแล้วมันจะทำให้เขาทำงานได้ผลจริงๆด้วยนะ ลองคนสวนคนไหนรักต้นไม้สิ อยากให้ต้นไม้เจริญงอกงามนะ คนจ้างไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชนะไม่ต้องไปคุมอ่ะ นะเขาตั้งใจทำโอ้บางทีดีกว่าเราไปคอยบอกอีกใช่ไหมเพราะเขาตั้งใจทำเขาดูแลต้นไม้เอาใจใส่เต็มที่ งานได้ผลแล้วแต่ที่จริงสำคัญก็คือจิตใจเขามีความสุขเพราะว่าเวลาเขาทำนั้นน่ะการกระทำทุกครั้งของเขานั้นคือการทำให้ผลที่ต้องการเกิดขึ้นเขาก็คอยดูพอเห็นต้นไม้ต้นนี้งามเขาก็ใจสบายเขาก็ดีใจมีความสุขในการทำงานด้วย นั้นชีวิตที่ดำเนินไปอย่างถูกต้องสอดคล้องกับความจริงของธรรมชาติแม้มีสมมติเกิดขึ้นก็ให้รู้เท่าทันตามเป็นจริงไม่หลงสมมติชีวิตที่ดำเนินไปโดยสอดคล้องกับความจริงของธรรมชาติ ทำเหตุเพื่อต้องการผลที่แท้ตามธรรมชาตินั้นก็จะเป็นชีวิตที่ได้ความสุขในตัวเอง คนที่ทำงานด้วยตัวเนี้ยต้องการผลตามธรรมชาตินะถ้าเรียกว่ามีฉันทะนะ พอมีฉันทะก็มีความสุขเวลาทำงานมีความสุขไปเลยใครทำอันนี้ให้เกิดขึ้นได้ งานการทำมาหาเลี้ยงชีพนั้นเป็นชีวิตส่วนใหญ่ของเรา ถ้าเราทำได้แค่จิตหวังสมมตินะเราจะอยู่ด้วยความทุกข์ เพราะงานเป็นชีวิตส่วนใหญ่ของเรา นั้นเราจะต้องสร้างอันนี้ให้ได้ คือสร้างฉันทะในงาน ความรักประโยชน์ที่เกิดจากตัวงานที่เป็นเหตุแท้ๆถ้าอันนี้เกิดขึ้นก็เป็นผลตามธรรมชาติ แล้วเราจะทำงานด้วยความเป็นสุขและชีวิตส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นสุขด้วยเพราะว่าบอกแล้วว่าการทำหาเลี้ยงชีพนั้นเป็นชีวิตส่วนใหญ่ของเรา พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่ากรรมคือการงานถือว่ากรรมของมนุษย์ส่วนใหญ่อยู่ที่การทำงานหาเลี้ยงชีพ นั่นก็ต้องทำอันนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตของคนจำนวนมากเนี่ยทุกข์เพราะว่าไม่สามารถมีความสุขในการทำงาน และงานเป็นส่วนใหญ่ของชีวิตเขาก็เลยมีชีวิตส่วนใหญ่เป็นทุกข์ นี่ถ้าหากว่าเขาเปลี่ยนจะทำให้ เขามีความพอใจในงานเขาจะทำงานด้วยความสุขเหมือนอย่างตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนแม้แต่กวาดบ้าน นะคนหนึ่งกวาดบ้านได้ต้องการรางวัลเด็กคนหนึ่งกวาดบ้านต้องการรางวัล20 บาท30 บาท หรือต้องการขนมที่เป็นรางวัลล่อ แล้วก็อีเด็กอีกคนหนึ่งกวาดบ้านเพราะอยากได้ความสะอาด รักเด็กรักความสะอาดแล้วกวาดบ้านขอให้คิดดูว่าเด็กสองคนนี้ต่างกันอย่างไร เด็กที่กวาดบ้านได้ต้องการขนมต้องการรางวัลเงินตอบแทนก็จะ มี หนึ่งก็คือว่า ไม่มีความสุขในการกวาดบ้านใช่ไหม ต้องทนจำใจทำ สองไม่ตั้งใจทำหาทางหลีกเลี่ยง คนที่ให้รางวัลต้องคอยคุมดูอยู่ไม่งั้นแกเลี่ยงไม่ทำแกไปบอกว่าทำแล้วแล้วก็ไปเอาสตังค์ใช่ไหม ทีนี้พอเด็กคนไหน ชอบความสะอาดรักความสะอาด เด็กคนนั้นจะตั้งใจกวาดบ้านเองโดยไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชบังคับแล้วเด็กก็จะมีความสุขในการกวาดบ้านด้วยใช่ไหมเพราะนั้นเราจะต้องทำให้คนเนี่ย มีฉันทะให้ได้นะก็คือจะต้องให้เขารักผลที่เกิดตามเหตุ ของมันที่เป็นเหตุปัจจัยในกฎธรรมชาตินะ นั้นคนเรานี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะถ้าเราดำเนินชีวิตถูกต้องตามความเป็นจริงในกฎธรรมชาติ ดำเนินชีวิตสอดคล้องด้วยความรู้มีปัญญาตามเป็นจริงอย่างนั้นไม่หลงสมมติเสียเราก็ได้ความสุขขึ้นมาอีกประเภทหนึ่ง แต่นี้เป็นเพียงตัวอย่างยังมีอีกอาตมาก็จะยกตัวอย่างเพิ่มขึ้น คือคนเรานี้พัฒนาถูกต้องตามกฎธรรมชาติแล้วเนี่ยให้ความสุขมันจะมีมาถ้าพัฒนาผิดปั๊บเกิดปัญหาทันที อันหนึ่งก็คือว่ามนุษย์เราเนี่ยอยู่ในโลกเนี่ย ชีวิตมนุษย์เป็นชีวิตของการฝึกฝนชีวิตของการเรียนรู้ มนุษย์นั้นอยู่ ด้วยการเรียนรู้และฝึกทั้งนั้นเลยชีวิตของเรานี่ไม่ได้อยู่เพียงด้วยสัญชาตญาณ สัตว์ชนิดอื่นนั้นอยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณ เป็นยังไงล่ะสัตว์ชนิดอื่นนั้นเกิดมาปั๊บ ก็รู้โดยสัญชาตญาณที่จะดีที่จะเดินจะกินจะหากินต่างๆเขาทำไปได้มีชีวิตอยู่รอดเช่นว่า ออกจากท้องแม่วันนั้นก็เดินได้เลยหากินได้เลยว่ายน้ำได้เลยแต่มนุษย์เรานั้นไม่เป็นอย่างนั้น มนุษย์เรานี่ชีวิตอยู่ได้ด้วยการศึกษาด้วยการฝึกด้วยการเรียนรู้ทั้งสิ้นพอเราเกิดมานี่เราช่วยตัวเองไม่ได้เลยนะ